เมื่อแต่ก่อนนี้มันไม่มีอ่างเก็บน้ำจากโครงการพระราชดำริเนี่ย ชาวบ้าน เจ็ดแปด หมู่บ้านเนี่ยจะทำนาได้ครั้งเดียว แต่ตอนนี้ทำได้สองครั้ง พี่น้องชาวบ้านที่ทำการเกษตรเนี่ยต้องใช้น้ำจากอ่างตัวนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภค ชาวบ้านก็มีความสุขครับ เพราะว่าอ่างเรานี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด มาแล้วเสร็จปี สี่เก้า ก็เราก็ได้ใช้มาตลอดจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ได้ตามเสด็จสมเด็จพระพันปีหลวงไปที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ หรือบ้านอาคาเก่า ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายนะครับ ราษฎรนะฮะได้มากราบทูลว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องของการทำการเกษตร เนื่องจากว่าขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมากนะครับ ขณะนั้นพระองค์ก็ทรงมีพระดำริว่าถ้ามีความเหมาะสมแล้วเนี่ยเห็นควรที่จะช่วยเหลือราษฎร หลังจากนั้นกรมชลประทานเองได้พิจารณาแล้วว่า มีจุดที่มีความเหมาะสมก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยแม่แกงขณะนี้นะฮะหลังจากที่เริ่มเก็บกักน้ำตั้งแต่ปี สี่เก้า ได้นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพได้ ก็สามารถทำการเกษตรทั้งฤดูฝน ฤดูแล้งได้ ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ
เช่นเดียวกับอ่างเก็บน้ำภูเพกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำ ยี่สิบสอง แห่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทาน ดำเนินการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำทั้ง ยี่สิบสอง แห่ง ให้มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้อยู่อย่างผาสุกภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ สืบไป